ถอยถอย มันก็ไม่แรงนะ ถอยถอยอย่าเหยียบเหยียบอย่าเหยียบเลย เฮ้ยมาเฮ้ยเฮ้ย เออ นั่งลงดิ นั่งลง นั่งเลย
พ่อ พ่อของภูพิง
ถอย
พ่อของภูพิงชื่ออะไรมีงาไหม
ชื่อพลายน้อยนะครับมีงานะครับ ดูคลิปย้อนหลังมีนะครับตอนนี้พ่อเขาตกมันนะครับตกมันอยู่ อย่าเข้าไป โอ้อย่าเข้าไปลูกถอยแม่ ถังแตกนะ เอาเอา นั่ง นั่งลงดินั่งลงดิ เฮียนั่งลงอ่ะนั่งลงอ่ะ เอา มันเล่นเกินอ่ะจริงๆบางทีนะ เอาดิเอา
ดู ดูนะครับ
ดูนะฮะเราจะแปลงโฉมให้หล่อๆนะครับเอาดิเอา เอา เอานิ่งๆอ่ะนิ่งๆ เอาดิเอา นั่งดินั่งดิ
นายภูพิง
นั่งดิอย่าเอาขาเข้าไป มานี่แม่ โอ้ยมันดื้อจังเลยอะฮะ ดูทับสยางอีก เอาดิเอา ฮึ นี่ เดี๋ยวถังเขาแตกนะเดี๋ยวก็เด้อเดี๋ยวก็เด้อเฮ้ยอย่านะ
สวัสดีค่ะ อาหลาพ่อพ่อที่สุรินทร์มาหาดีใจมากเลยนะคะ
นั่นนี่
คงคิดถึงพี่ชัยมงคลจะขึ้นรถไปหา ใส่ไว้
เอานั่งลงดิ ฮะนั่งลงดิ นั่งลง ลง นั่งลงนั่งลง
ปางช้างที่ไหนคะ
นั่งลงปางช้างแม่แตงครับโหย นั่งเหรอ นั่งลงดิเหรอ นั่งลง นั่งลง นั่งลง
ภูพิงจะอาบน้ำเสร็จกี่โมงเนี่ย
นั่งดินั่งดินั่งลง
ภูพิงตกมัน
นั่งลง นั่งลงดิ นั่งลงนั่ง ลง นั่งลงดิ ลง เออเดี๋ยว เอา นั่งดิ นั่งดิเอา อ่ะอ่ะอ่ะมันขยับไปหาพ่อแล้ว เนี่ยผมยาวนี่จะออกยากหน่อยเอาดินะลุก ลุกอ่ะลุกอ่ะลุกอ่ะ พิงอย่าลุก เดี๋ยวก่อนแป๊บนึงเออเอา
ควานแดงได้เจอพ่อควานสุรินทร์ อ่าไหมมาวันนี้
เจอครับเจอเจอแต่เมื่อคืนครับ ตอนเช้านี่ไม่ได้เจอครับเพราะว่า เราไปส่งพ่อไปหาหมอครับเจอแต่เมื่อวานแล้วครับผม เอาดิเอา เอาดิ เอาดิเอา พอละอย่าเล่น หมดเวลาเล่นแล้ว เอาดิ เอา แม่มันกระมูกเลยบอกไม่ต้องกระมูกเอาไปมา
อันตุไปเขา
เอา เอาฮะฮะ เอาดิ โอ้สวัสดีครับไปไหน ฮะ ไปไหน นานอย่าเล่นอ่ะ เฮ้ย เอาดิ โอ้โห
โอ้ย
เอาดิเอา หาวอ่ะหาวอ่ะสิง โอ้พลิกเลย เอาดิ เอาดิเอา เอา ไก่ย่อนี่ ย่อ สีจะน้อยเนาะ เอาดิเอา เอาดิเอา
ครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับ
เอาลงมา
สวัสดีสวัสดีทุกคนเลย
เอาลงดิ เอาลง ลง เอา เอาแป๊บนึงนะ เล่นฝุ่นแล้วก็ต้องขัดหน่อย ให้เล่นแล้ว เอาดิเอาลงดิ เอา เอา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  เอาดิ เอา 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 เอาพี่ มาดิ
ประเพง
เอ๊ะอย่าเข้าไป มันจะไปเล่นขางนู้นอีกละ เนี่ยไปงูเฮ้ บน สูง สูงบนสูง เอา มาดิเอา มาดิ มาดิ ลุกลุก มาดิ เอาเลย เอาดิเอา ขับช้างนี่เหนื่อยมากๆนะครับ อย่าเล่นนะโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เพิ่งอาบจะไปขุดดินอีกแล้ว พอแล้วหมดเวลาเล่นแล้ว นี่ต้อง
เพลงเพลง เพิ่งอาบน้ำเสร็จนะลูกอย่าเพิ่งเล่น <laughs> น้องซนมากเลยนะครับ
ไป
ดู
มาดิเอา มาดิ โอ้นี่นะครับ นี่กัดช้างนะ นี่ได้ได้ตัวใหญ่มาก อันนี้เขาจะไม่ใช่แมงวันนะ เขาเรียกว่า แมลงปีกแข็งด้วงเนาะนี่ เยอะมากครับ สังเกตว่าช้างจะเล่นนี่ตัวเล็กก็มี เปียกหมดแล้วเนี่ยอยากขึ้นไปเดี๋ยวถังเขาแตกลูก
ประเพง
โอ้ ถังเขาแตกแล้วพ่อไม่มีตังค์ใส่นะ มา เฮ้ย เฮ้ย ยกขาหลังสูง หลังสูง ยกสูง สูง เตะหลังเตะมา สูง สูงสูง มาไหนมามาไปมา เหยียบสายยางอ่ะเหยียบสายยางอ่ะเฮีย ถอยมา มาเฮ้ยถอยนะเหยียบสายยาง โอ้สูง
<laughs> เพลง
ยกขาสูง ยกขาไว้สูง สูงเฮ้ย สูงนี่ สูงบน
วันนี้วันหยุดผมขอเล่นหนึ่งวันครับพ่อ
เฮ้ยถอย
ใช่ครับ
ถอย
วันนี้ให้น้องเล่นได้ได้เต็มที่เลยนะครับ
บนสูง เป็นที่ก็ ประมาณสักยี่สิบนาทีพอ เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา มาเดี๋ยวมา
ถ้า ถ้าให้เล่นก็จะเล่นตลอดเลยนะครับไม่
เดี๋ยวมาเฮ้ย
ไม่มีวันพักเลยนะครับน้องน้องชอบมากเลยนะครับเรื่องโคลนอะไรพวกนี้นะ
เดี๋ยว บนสูง เดี๋ยวบนบนเฮ้ยมา สูงเฮ้ย
ดู
บนนะบนนะ
ดูตูด
บนสูง บนสูง สูง บนนะบนนะ สูง บนสูง บน bên này bên này thế thôi.
เพลง เพลงครับ
มามามา อ๋อ เอา โอเค บนบนมาเฮ้ยมา โอ้โหตึงขนาดเนาะ เนี่ยถอย มาถอยมา
ใกล้จะเสร็จแล้วผู้เพลง
มาเฮ้ยเฮ้ย
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
เฮ้ยมาเฮ้ยมาเฮ้ยมา เฮ้ย มา มาเล่นถอยมาถอยมา ถอย ถอยเฮ้ย เล่นถอย ถอย มาเฮ้ยบนนะเฮ้ยมา พอแล้วเสร็จแล้วมั้ง
อืม
อ่ะเฮ้ยเฮ้ย มา เฮ้ยเฮ้ย
เพลงทักทายคนดูหน่อยเจ็ดสิบคนทักทายหน่อย
เฮ้ยเฮ้ยบนเฮ้ย เฮ้ยไอ้ตีนะบนปอบนเฮ้ย ต๊อก โอ้
อาบน้ำเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้
โอ้เฮ้ยโอ้เฮ้ยสูงเร็วสูงสูงโอ้สูงสูงสูง
<laughs>
เอามาครับ มาดิครับ
เพลงเอาไหมเอาไหมเอาไหม
โอ้สูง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  เออมาดิสูง มาดิครับ เฮ้ยอย่าอย่าอย่าโอ้
ไปอาบน้ำเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้
เฮ้ย ถอย ถอยมา
เพลง อย่าเล่นคุยนะผู้เพลง
เย้ขอบคุณครับบ๊ายบายกันต้นขอบคุณครับยังขอบคุณแม่ซีที่ที่ดูหน่อยขอบคุณครับก่อนตรงครับ นั่นนะครับ เออบนปุ้งปุ้ง ปุ้ง ครับปุ้ง ปุ๊บปุ๊บปุ้งนี่ปุ้งปุ้งปุ้งนี่ปุ้งอ่ะ บนปุ้งบนอ่ะอ่ะบน ปุ้ง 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 ปุ้งปุ้งเออน่ะเออน่ะเออน่ะปุ้งอ่าไปไปปุ้งปุ้งปุ้งไอ้งงไอ้งงเออน่ะ มันแมลงมันเยอะ นี่นะฮะ แมลงกัดช้างนะครับ จะเยอะมากนะครับ ดูสังเกตดู นี่ ดูดเลือดช้างนะครับ เยอะมากเลยครับนี่ ช้างก็เลยเวลาทำอะไรเขาจะไม่ค่อยมีสติ เขาจะเจ็บนะ